ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ท้าว พระสุพรรณกัลยานะครับ เป็นพี่สาวก็ภาษาชาวบ้านในสมเด็จพระนเรศวร กับพระเอกาครับเป็นบุตรของ พระวิสุทธิกษัตรีกับพระมหาธรรมราชานะครับ ประวัติคร่าวๆ เขาว่าประมาณนั้น พระเจ้าบุเรงนองทรงขอไปเป็นภรรยา ที่กรุงหงสาวดีแต่ไม่ค่อยได้พบกันบ่อย แต่ว่าก็ เป็นมเหสีในของกษัตริย์พม่าพระเจ้าบุเรงนองสมัยนั้น และต่อมาพระเจ้าบุเรงนองสวรรคตท่านจึงถูกส่งมาเป็น อยู่วังนอก ตาม ภารกิจตามพระราช อันนี้เป็นพงศาวดารของ พม่าเขาเขียนไว้คร่าวๆที่ผมเคยอ่านมา เขาเรียกกรุงศรีอยุธยาว่าโยเดียครับ กรุงอโยธยาคือเมืองโยเดีย และต่อมาก็ ก่อนที่ตามประวัติศาสตร์ของไทยเหมือนกับว่าเอาพระสุพรรณกัลยาไปแลกเอาพระนเรศวรคืนมานะครับ สำหรับประวัติไม่รู้เป็นมายังไง แต่ที่นี่ก็คือวัดจันทร์ตะวันออกครับ เป็นที่สร้างอนุสาวรีย์เหมือนกับว่าตอนที่นำท่านกลับมาจากพม่าท่านมาประทับที่นี่หรือ นำอัฐิมาไว้ที่นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้คือวัดจันทร์ตะวันออกครับ และเลยไปทางโน้นวัดจันทร์ตะวันตกครับกำลังสร้างเห็นเจดีย์ยอดสวยๆเดี๋ยวผมจะพาไปชมวัดนั้นสวยมาก อันนี้คือ วัดจันทร์ตะวันออกครับ เป็นอนุสาวรีย์ ท้าวสุพรรณกัลยาอยู่ที่นี่ครับ ผมจะให้ดูคร่าวๆ ก็ ต่อครับ ถ้าจากตามประวัติที่เขียนไว้ณตรงวัดตรงนี้ เขาบอกว่าเมื่อปีพ.ศ. 2112 ครับ ส่งไปเป็นตัวประกันคือ ถ้าตามประวัติ น่าจะเป็นแลกกับพระนเรศวรกลับคืนมานะครับ อายุ 17 ปี พระนเรศวรน่าจะอายุ 14 ปีประมาณนั้น แลกกลับคืนมาครับ ทรงกลับมากู้เอกราชตอนอายุ 16 ปี ก็ประมาณนั้นนะครับ ตามประวัติของพระนเรศวรพ.ศ. 1035นั่นนะครับ พระสุพรรณกัลยาท่านไม่ได้สิ้นพระชนม์ที่เมืองไทยครับ สิ้นพระชนม์ที่พม่าครับ มีลูกกับ พระเจ้าหงสาวดีหนึ่งคน เป็นผู้หญิงชื่อผู้สิ้นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ ที่ทรง ยกย่องเป็นวีรสตรีของไทยอีกคนหนึ่งก็คือ ยอมสละ ตัวเองเพื่อไปแลกเปลี่ยนกับสมเด็จพระนเรศวรครับ กลับคืนมา เพื่อกอบกู้ เอกราช จากพม่าในการเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ตามประวัติคร่าวๆของสมเด็จพระสุพรรณกัลยานะครับ เป็นพี่สาวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ อันนี้อ่านออกจาก ที่เขาเขียนตำนานประวัติไว้ที่วัดนะครับ เป็นนามของพระเจ้าพระวิสุทธิกษัตรี ก็เป็นลูกของพระวิสุทธิกษัตรีครับ เป็นหลานของพระศรีสุริโยไทยกับพระมหาจักรพรรดิ ถ้าใครได้ ดูหนังเรื่อง พระสุริโยไทยกับพระนเรศวรจะคล้องจองกับประวัติศาสตร์ดีครับ พระสุริโยไทยครับ ไปเป็นชายาของพระเจ้าบุเรงนอง เขาก็บอกว่าขอไป แต่เหมือนทางไทยก็เหมือนกับแลกตัวประกันเอาพระนเรศวรกลับคืนมาครับ และก็ตำนานของพระเจ้าสุพรรณกัลยา ก็ ถือว่าเป็นวีรสตรีหญิงก็ว่าได้ครับ เพราะว่าถ้าพระ สุพรรณกัลยาไม่ ไปหงสาวดี ก็ไม่ได้สมเด็จพระนเรศวรกลับมา กู้ชาติบ้านเมืองสมัยนั้นครับ ประวัติของพระสุพรรณกัลยาคร่าวๆก็มีดังนี้นะครับ ก็ตามที่นักประวัติศาสตร์ของพม่าเขา ได้สลักเขาเขียนไว้ครับ ก็พระเจ้าบุเรงนอง ได้ ขอไปเป็นชายา ช่วง 12 ปี แรก ก็มีความสุขดีตาม อยู่ในหงสาวดี แม้จะไม่ค่อย คบกับพระเจ้าบุเรงนองมากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าพระเจ้าบุเรงนองอยู่แนวหน้าตลอดก็คือ ช่วงสมัยพระเจ้าบุเรงนองขยายอำนาจเราก็คงได้อ่านประวัติศาสตร์ดีนะครับ ตีถึงเมืองลาวกรุงศรีสัชนาทหหดถึงเวียงจันทน์นะครับ คล้องจองกับประวัติพระแก้วมรกตที่ย้ายหนีจากเชียงใหม่ไปที่หลวงพระบาง ย้ายหนีจากหลวงพระบางไปเวียงจันทน์ก็หนีการปล้นสะดม การล่าเมืองขึ้นของพม่าสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ใครที่เคยไปเชียงคานจะมีพระธาตุศรีสองลักษณ์ ก่อนที่จะเสียกรุงให้กับพม่านั่นก็คือ พระมหาจักรพรรดิกับพระชัยเชษฐาธิราชก็ทรงเซ็นสัญญากัน สงบศึกเพื่อจะต่อต้านนี่แหละครับ เจ้าบุเรงนองพม่าสมัยนั้นที่ขยายอำนาจ อาณาเขต แต่สุดท้ายก็ ไม่สำเร็จครับเหมือนกับว่าถ้าอ่านในประวัติศาสตร์อีกเล่มหนึ่งที่ผมเคยอ่านมา เหมือนกับว่า ขุนพลจอมพลของไทย3คนได้ไปติดวงล้อม ของ ข้าศึกของพม่าในสมัยนั้น1ใน3นั้นคือพระมหาอุปราชาซึ่งเป็นลูกเขยของ พระมหาจักรพรรดินั่นนะครับ ก็ได้ทรงยอม เหมือนกับว่านั่นแหละคือการเสียกรุง แต่ว่าพระมหาจักรพรรดินี่ก็ อยู่ในลิสต์รายชื่อพระนามของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยานะครับ แต่อาจจะเป็น คล้ายๆกษัตริย์เงา เหมือนกับว่าเป็นเมืองขึ้นกษัตริย์เงาปกครองเมืองไว้ประมาณนั้น เพราะนเรศวรก็เป็นลูกของพระมหาธรรมราชานั่นแหละครับ ที่เขาเอาไปเป็นเชลย ไม่ให้มีการกระด้างกระเดื่องเมืองถามว่าจะหนีจะขโมยหนีได้ไหมผมก็ว่าได้ครับ แต่ว่าถ้าหนีก็คือเขาก็ คงมาเล่นงานกับทางนี้เพราะว่าเขาเป็นตัวประกันอยู่แล้วครับ ต่อมาก็ พระสุพรรณ สุพรรณกัลยาเนี่ย พอพระเจ้าบุเรงนององค์ที่หนึ่งเสด็จสวรรคต องค์ใหม่ขึ้นแทนท่านก็เป็นอดีตภรรยาไป ท่านมีลูกกับพระเจ้าบุเรงนอง คนหนึ่งครับเป็นผู้หญิงชื่อว่าผู้สิ้นนะ แล้วก็ ท่านเสด็จสวรรคตที่หงสาวดีนะครับ ท่านไม่ได้เสด็จสวรรคต ที่เมืองไทย พระสุพรรณกัลยา ก็ ในปีพ.ศ. ช่วงสงครามพ.ศ. 2135 ครับพระสุพรรณ มิได้ประทับอยู่ในหงสาวดีทรงประทับอยู่ในเมืองอังวะครับ ต่อมา พระเจ้าตองอูพระเจ้ายองยัน พระเจ้าเชียงใหม่ต่างแยกตัวเป็นอิสรภาพจากหงสาวดีช่วงพระนเรศวรสวน ประกาศอิสรภาพครับช่วง พระเจ้า พระสุพรรณกัลยาท่านประทับอยู่ ผลดีว่าทั้งสองพระองค์ด้วย เนื่องจาก พระเจ้ายองยัน นั้นเป็นโอรสองค์หนึ่งของ พระเจ้าบุเรงนองมีความคุ้นเคยกับ อสังขยายบิดาของพระเจ้ากาลัดซึ่งคาดว่าอันนี้ประวัติศาสตร์นี้ทางพม่าเขาเขียนไว้นะครับเขาเรียก กรุงศรีอยุธยาว่าเมืองโยเดือศรีอยุธยาประมาณนั้น ก็เสด็จสวรรคตที่นั่นครับท่านไม่ได้มาเสด็จสวรรคที่นี่ตรงอนุสาวรีย์ผมไม่แน่ใจว่า นำอัฐิมาไว้ที่นี่หรือเปล่าครับ ตามหลักฐานบันทึกในพงศาวดาร เขาก็บอก <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเมียลักษณะไหนนะครับกษัตริย์สมัยนั้นเขาก็คงจะมี ผู้หญิงเยอะผู้หญิงหลายคนอันนี้คงเป็นมาประวัติคร่าวๆ ของพระสุพรรณกัลยาที่เขาไปเรียก แลกตัวมา กับพระนเรศวรสมัยนั้นครับเพราะว่า ถ้าไม่ได้พระสุพรรณกัลยาไปพระนเรศวรก็ไม่ได้กลับมา ตามประวัติคร่าวๆครับผมก็ขอเล่าเลยไปหน่อยๆนะครับ ก็ตามที่แรกมานี่พระนเรศวรน่าจะอายุ14ปีครับพระสุพรรณกัลยาตอนนั้น17ปีตอน16ปีนี้พระนเรศวรประกาศอิสรภาพแล้วนะครับ และก็ตอน16ปีทรงเริ่มเป็นไข้ทรพิษหรือฝีดาษแล้วนะครับ จากประวัตินี่คือ ทาง บุเรงนองใช้ให้ไปตี กรุงศรีสัตนาธนหุตในตอนนั้นก็คือเวียงจันทน์นั่นแหละครับก็ไปตีพระเจ้าชัยเชษฐานั่นแหละ ก็เสด็จไปพักทัพที่จังหวัดหนองบัวลำพูมีหนองน้ำซึ่ง จารึก ประวัติไว้ว่าท่านเคยป่วยเป็นฝีดาษครั้งนั้นก็ทรงให้เดินทางกลับแต่ท่านไม่กลับครับท่านก็ไปรบจนชัยชนะ ก็ทางพม่าเขาสั่งให้ไปรบตีเมืองไหนก็แตกเมืองนั้นเขาจึงกลัวครับ ซึ่ง ตามที่เราดูหนังเรื่องสมเด็จพระนเรศวรจะเห็นได้ว่าพม่าเขาก็วางแผนจะ ปลงพระชนม์พระนเรศวรเหมือนที่ในหนังเขาเล่นนั่นแหละครับก็ท่านก็เลยประกาศอิสรภาพที่เมืองแคงเนี่ยตอนนั้น ประวัติคร่าวๆของวัดจันทร์ตะวันออกซึ่งเกี่ยวกับพระสุพรรณกัลยาก็เป็นมา ประมาณนี้ครับถ้าใครเข้ามาทางพิษณุโลกก็มากราบไหว้บูชาได้ครับก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งก็ถือว่าเสีย สละให้กับชาติไทยมากพอสมควรครับก็ ถ้าไม่ได้องค์นี้ไปองค์ดำองค์ขาวก็ไม่ได้กลับมาครับ ก็ ในหนังเห็นบอกว่าพระนเรศวรไปตีเมืองได้แล้วเอากลับมา ท่านก็ไม่กลับมาถึงขนาดพระนเรศวรบอกว่ารัก ผัวมากกว่ารักพี่รักน้องรักชาติบ้านเกิดอะไรประมาณนั้น ในมุมมองของพระ สุพรรณกัลยาท่านก็คงประมาณว่า ถ้ากลับมาเมืองไทยอาจจะ เดือดร้อนสมัยนั้นน่าจะเดือดร้อนกว่าสมัยนี้ถ้าตอนไปตีหงสาวดีนั้น ก็คือ เหมือนกับว่าประกาศอิสรภาพรบกันเต็มที่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆเข้ามาประวัติศาสตร์ผมก็อ่านที่นี่แหละครับเขา สลักไว้ที่วัดผมไม่รู้ว่าอ่านผิดอ่านถูก ก็ฟังหูไว้หู นักปฏิวัติประวัติศาสตร์มาก็ไม่ต้องมาบูลลี่นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เป็นนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ผมก็อ่านรู้เท่าที่ผมรู้ ถ้าท่านรู้ก็บอกติชมแนะนำมาได้ครับเพราะว่า ก็บอกก่อนว่าผมไม่รู้ผมมาเที่ยว ประวัติก็อ่านเอาเนี่ยครับที่หน้าวัดเขาเขียนไว้ ก็เพื่อนเข้ามาก็ใครไม่เคยเห็นวัดจันตะวัน ตกก็ วัดจันตะวันออกก็มาเที่ยวครับ มาทำบุญได้